คณะต้องสละรถบรรทุกทิ้งสองคัน และนั่งเบียดกันไปในรถที่เหลือ ทุกคนหวาดกลัวกันอยู่เงียบๆ ซูเหวินคิดว่า แต่ละคนคงอดคิดไม่ได้ว่า คืนต่อไปอาจเป็นเขาเองที่กลายเป็นศพ ซูเหวินไม่ได้นึกกลัวความตายเลย เพราะเธอคิดว่าจะได้อยู่ใกล้เคอจุน บางครั้งยังหวังว่า เธอจะได้เข้าไปในดินแดนที่อยู่ระหว่างความเป็นและความตาย หากเคอจุนรอเธออยู่อีกฟากฝั่งแล้ว เธอก็อยากจะพบเขาให้เร็วที่สุด แม้ว่าฟากฝั่งนั้นจะอยู่ในนรกก็ตามที บ่ายวันหนึ่ง มีคนบนรถชี้ไปจุดไกลๆ และร้องตะโกนว่า ดูนั่นสิ มีใครทำอะไรอยู่แถวนั้น จริงด้วย ตามทิศทางที่เขาชี้ มีอะไรเคลื่อนไหวอยู่บนพื้น ซูเหวินเห็นทหารคนหนึ่งกำลังเล็งปืนตั้งท่าจะยิง เธอรีบห้ามพร้อมกับบอกว่า หากคนที่เห็นเป็นอันตราย ก็ควรจะเข้าโจมตีพวกเธอ ไม่ใช่วิ่งหนีแบบที่ทำอยู่ ผู้บังคับกองร้อยซึ่งนั่งอยู่บนรถที่ซูเหวินนั่งมา ได้ยินคำพูดของเธอ เขาสั่งให้หยุดรถ และส่งทหารกลุ่มหนึ่งออกไปดู พวกเขากลับมาพร้อมแบกคนบนหลังมา เป็นเด็กสาวทิเบตที่ดูสกปรกมอมแมม แต่เนื้อตัวประดับประดาด้วยอัญมณีที่เปล่งประกายเต็มตัว จัวมา ซูเหวินเช็ดฝุ่นออกจากใบหน้าของเด็กสาวอย่างนุ่มนวล เผยให้เห็นผิวหน้ากลำแดด และแก้มที่ไหม้แดดเป็นสีชมพู มันเป็นใบหน้าของชาวทิเบต ตาเฉี่ยว ปากได้รูป ริมฝีปากล่างหนากว่าริมฝีปากบน สันจมูกตรง กว้าง แต่ดูเหมือนเด็กสาวใบหน้าสะสวยคนนี้กำลังไม่สบายหนัก ในตาแดงก่ำและแทบขยับตัวไม่ได้ ริมฝีปากของเธอแห้งผาก เด็กสาวส่งเสียงครางเบาๆ ฟังไม่ได้ศัพท์ ดูเธอไม่น่าจะเกี่ยวพันกับการสังหารทหารในคืนที่ผ่านมา ซูเหวินคิด เพราะเธออยู่ในสภาพปางตาย ทหารส่งกระติกน้ำให้ซูเหวิน เธอรับมาหยดน้ำใส่ปากหญิงสาวทีละหยด ได้รับน้ำแล้ว เด็กสาวชาวทิเบต เอ่ยถ้อยคำเป็นภาษาจีนสองคำว่า ขอบคุณ เธอพูดจีนได้ ทหารคนหนึ่งตะโกนบอกพรรคพวกที่ล้อมวงอยู่ ทุกคนรู้สึกตื่นเต้น ตั้งแต่ออกเดินทางมา นี่คือความเป็นทิเบตที่พวกเขาเข้าใกล้ที่สุด และเด็กสาวพูดจีนได้ด้วย ทุกคนต่างพากันคิดว่า เด็กสาวชาวทิเบตคนนี้น่าจะช่วยไม่ให้ถูกโจมตีตอนกลางคืน หรือน่าจะให้ความคุ้มกันพวกเขาได้บ้าง ผู้บังคับกองร้อยมองมาที่ซูเหวิน ขณะกำลังพูดกับทหารในรถคันอื่น ซูเหวินเดาว่า พวกเขาคงคุยกันว่า จะทำอย่างไรกับเด็กสาวทิเบตคนนี้ดี ผู้บังคับกองร้อยเดินมาหาซูเหวิน อาการเธอเป็นยังไง พอจะเป็นประโยชน์ให้กับเราได้ไหม ซูเหวินตระหนักดีว่า ชีวิตเด็กสาวคนนี้อยู่ในมือเธอ หลังจากตรวจชีพจรและใช้เครื่องฟังหัวใจและปอด เธอหันไปรายงานเขา เธอคงเพลียจนหมดแรง อาการจะดีขึ้นในไม่ช้า มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ แต่หากไม่ใช่ ซูเหวินก็ตั้งใจว่าจะตอบแบบนี้ เพราะเธอไม่อยากทิ้งเด็กสาวทิเบตไว้ตรงนี้ เอาเธอขึ้นรถแล้วออกเดินทางต่อ หัวหน้าสั่งแล้วหันกลับไปขึ้นรถ พอออกเดินทาง เด็กสาวชาวทิเบตหลับไปด้วยความเพลีย ซูเหวินบอกเพื่อนทหารว่า เธอคงอดข้าวอดน้ำมาหลายวัน ซูเหวินรู้ว่าเพื่อนๆไม่เชื่อเธอ แต่ก็ยอมนั่งเบียดกันเพื่อเจียดที่ให้เด็กสาว ซูเหวินจ้องมองสร้อยคอและเครื่องรางที่กระเพื่อมขึ้นลงตามจังหวะหายใจของเด็กสาวด้วยความแปลกใจ ชุดหนาหยาบที่เธอใส่เปื้อนฝุ่น แต่มันปักลวดลายงดงาม ผู้หญิงคนนี้คงไม่ใช่ชาวนา ซูเหวินคิดแล้วอดยิ้มไม่ได้ เพราะเห็นสายตาของพวกทหารในรถที่จ้องมองเด็กสาวยังไม่วางตา บางคนอ้าปากค้างเสียด้วยซ้ำ การเดินทางช่างยาวนานนัก ถนนขรุขระและขาดตอนมากขึ้น รถค่อยๆคืบคลานผ่านช่องเขาที่น่าอันตรายอย่างเชื่องช้า ลมพัดแรงขึ้นจนรถส่ายไปมา ในที่สุดก็ได้พักตั้งแคมป์ โดยมีภูเขาเป็นที่กำบังลม ผู้บังคับกองร้อยสั่งให้วางเด็กสาวชาวทิเบตไว้ใกล้กองไฟ เพื่อให้เธอได้รับความอบอุ่น และที่สำคัญเพื่อหลอกล่อคนที่ตามล่าเธอ ไม่มีใครหลับลงได้ ค่อนคืนแล้ว ซูเหวินได้ยินเสียงเด็กสาวคลางเบาๆ เธอลุกขึ้นนั่ง เป็นยังไง อยากได้อะไรงั้นเหรอ น้ำ ขอน้ำ เสียงเด็กสาวร้อง ท่าทางสิ้นเรี่ยวแรง ซูเหวินให้น้ำเธอ และปันอาหารจากกองเสบียงให้ วันที่พบจัวมา ซูเหวินแบ่งอาหารจากส่วนของเธอ ให้เด็กสาวได้นิดหน่อย แต่ตอนนี้พวกเขาพักตั้งค่ายแล้ว สามารถนำเสบียงออกมาได้ ไม่ช้าเด็กสาวก็มีเรี่ยวแรงพอพูดได้ ขอบคุณค่ะ เธอพูด คุณใจดีมาก แม้เธอจะพูดจีนได้ชัดเจน แต่สำเนียงเธอแปลงๆ ฉันเป็นหมอ ซูเหวินบอก พยายามนึกคำว่าหมอในภาษาทิเบตที่เคอจุนเคยสอน ฉันเป็นเมินปา ฉันจะดูแลเธอ อย่าเพิ่งพูด คอยให้รู้สึกดีกว่านี้ก่อน คุณไม่สบายมาก ฉันไม่เป็นอะไรมาก แค่เหนื่อย ฉันพอพูดได้ เธอพยายามขยับตัวมาใกล้ซูเหวิน ไม่ต้อง อยู่ตรงนั้นแหละ ฉันได้ยินเธอ เธอชื่ออะไร จัวมา เธอเอ่ยเบาๆ บ้านเธออยู่ไหน ไม่มี ฉันไม่มีบ้าน หยาดน้ำตาเอ่อล้นดวงตาเด็กสาว ซูเหวินพูดไม่ออก เธอนิ่งไปสักพัก ก่อนจะถามต่อ ทำไมถึงพูดภาษาจีนได้ดีมาก ฉันเรียนภาษาจีนตั้งแต่เด็ก เคยไปปักกิ่งกับเซี่ยงไฮ้ ซูเหวินต้องประหลาดใจ ฉันมาจากซูโจว เธอบอกเด็กสาวทิเบตด้วยความตื่นเต้น หวังว่าหญิงสาวอาจรู้จักบ้านเกิดของเธอ แต่สีหน้าของจัวมา กลับแสดงความโกรธ แล้วคุณจากบ้านตัวเองมาฆ่าคนทิเบตทำไม ซูเหวินกำลังจะทักท้วง แต่ทันใดนั้น เด็กสาวก็ร้องขึ้นมาเป็นภาษาทิเบต ผู้ชายที่อยู่ตรงมุมลุกขึ้นยืน แต่ก็สายไปแล้ว ทหารจีนตายเพิ่มอีกศพ ด้วยมีดทิเบตเสียบตรงหัวใจ เสียงปืนและเสียงตะโกนชุลมุนในหมู่ทหาร ก่อนความเงียบจะกลับคืนมา มันเงียบกริบราวกับกลัวว่า หากใครส่งเสียงเป็นคนแรก จะต้องมีอันเป็นไป ในความเงียบงันนั้น ทหารหันปืนไปที่จัวมา ที่ยังอ่อนเพลียเกินกว่าจะลุกขึ้น ฉันจะฆ่าแกไอ้คนทิเบต ฆ่าให้ตาย เขาร้องตะโกนและตั้งท่าจะเหนี่ยวไกด้วยความกล้าหาญที่ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะมี ซูเหวินปราดเข้าไปขวางทางปืนไว้ ไม่นะ เธอไม่ได้ฆ่าใคร คุณฆ่าเธอไม่ได้ เสียงเธอสั่นเครือแต่หนักแน่น แต่พวกเธอฆ่าพวกเรา ผมยังไม่อยากตาย ทหารนายนั้นพร้อมจะระเบิดความโกรธออกมา ฆ่าเธอเสีย ฆ่าเธอ ทหารหลายคนประสานเสียงกันขึ้นมา ซูเหวินหันไปทางผู้บังคับกองร้อย หวังว่าเขาจะช่วยเธอ แต่ใบหน้าเขานิ่งเฉย เหมือนปลาแสนดี จัวมาพูด ปล่อยให้พวกเขาฆ่าฉันเถอะ ความเกลียดชังระหว่างชาวทิเบตกับชาวจีน มันลึกซึ้งนัก ไม่มีใครแก้ไขได้ ถ้าฆ่าฉันแล้วพวกเขาจะสงบได้ ฉันยินดีตาย ซูเหวินหันไปหาพวกทหารที่ล้อมเด็กสาวอยู่ ได้ยินไหม ผู้หญิงคนนี้พร้อมจะสละชีวิตให้พวกคุณ ใช่ เธอเป็นคนทิเบต แต่เธอก็เหมือนพวกเรา เธอรักวัฒนธรรมของเรา เคยไปปักกิ่ง เซี่ยงไฮ้ เธอพูดภาษาเราได้ เธออยากช่วยเรา เราจะฆ่าเธอทำไม เพียงเพื่อทำให้ความรู้สึกดีขึ้นแค่นั้นเหรอ ลองคิดดูนะ หากมีใครฆ่าคนที่คุณรักเพื่อล้างแค้นบ้าง คุณจะทำยังไง ซูเหวินจวนจะร้องไห้ออกมา แต่พวกทิเบตฆ่าเราเพื่อล้างแค้น ทหารคนหนึ่งโต้ พวกเขามีเหตุผลที่จะโกรธเหมือนเราเหมือนกัน แต่จะทำให้สถานการณ์เลวร้ายลง และเพาะความเกลียดชังใหม่ไปทำไมอีก พอพูดจบ ซูเหวินถึงคิดได้ว่า ป่วยการที่จะพูดให้ทหารที่ไร้การศึกษาเหล่านี้เข้าใจ พวกทหารรู้จักแค่ความรักกับความเกลียดเท่านั้น หวังเหลียงพูดถูก สงครามแบ่งแยกความรักและความเกลียดระหว่างผู้คนอย่างชัดเจน พวกผู้หญิงจะไปรู้อะไรกับเรื่องศัตรู หรือความเกลียดชัง ทหารในกลุ่มตะโกนแย้งมา ยิงคนทิเบตทิ้งเลย ซูเหวินหันขวับไปเผชิญกับเจ้าของเสียง ฉันน่ะเหรอไม่รู้เรื่องศัตรูหรือความเกลียดชัง รู้ไหม ฉันมาจากซูโจว เดินทางเป็นพันๆไมล์มาดินแดนน่ากลัวนี้ทำไม ฉันมาตามหาสามี เราแต่งงานกันแค่สามอาทิตย์ แล้วเขาก็มารบในทิเบต ตอนนี้เขาหายตัวไป ชีวิตฉันไร้ความหมายเมื่อขาดเขา ซูเหวินร่ำไห้ออกมา พวกทหารเงียบกริบ เสียงร่ำไห้ของเธอผสานเสียงกับเสียงฟืนที่ปะทุในกองไฟ ฟ้าใกล้จะสางแล้ว แสงเรืองๆทอทาบทั่วทั้งค่าย ฉันรู้ดีว่าจะเกลียดอะไร ถ้าสามีฉันตายแล้วจริงๆ ตายทั้งที่เขาอายุแค่ยี่สิบเก้า ฉันก็มาเพื่อแก้แค้น หาคนที่ฆ่าเขา เราไม่คิดบ้างหรือว่า คนที่นี่ก็เกลียดเรา ไม่นึกแปลกใจกันบ้างเหรอ ทำไมเราถึงไม่เจอผู้คนบนเส้นทางที่ผ่านมา ไม่คิดว่าเป็นเพราะพวกเราเหรอ ซูเหวินมองไปรอบตัว ก่อนพูดต่ออย่างช้าๆและตั้งใจ การตายของทหารหลายวันมานี้ น่าจะเป็นสัญญาณเตือน ฉันคิดมาหลายวันแล้ว ฉันก็กลัวและเกลียดเหมือนทุกคน แต่เรามาที่นี่กันทำไม พวกทิเบตต้อนรับเราหรือเปล่า เรามาเพื่อปลดปล่อยพวกเขา แต่ทำไมพวกเขาถึงเกลียดเราล่ะ ทหารจัดแถว ผู้บังคับกองร้อยร้องสั่งเพื่อขัดจังหวะ ขณะที่ทหารจัดแถว เขาหันมาพูดกับซูเหวินเบาๆ ฉันรู้ว่าเธอจะพูดอะไร แต่เธอพูดกับทหารอย่างนั้นไม่ได้ เราเป็นทหารปฏิวัติ ไม่ใช่ผู้บุกรุก กลับไปเข้าแถวรอฟังคำสั่ง ผู้บังคับกองร้อยหันไปทางทหาร สหาย เราอยู่ในสถานการณ์ที่ซับซ้อนและคับขัน เราต้องปฏิบัติตามกฎสามข้อและแปดหลักการ และนโยบายต่อชนกลุ่มน้อยของพรรค เราต้องให้อภัยคนทิเบตที่เข้าใจเราผิด และต้องพยายามทำให้พวกเขาเข้าใจ และให้ความร่วมมือกับเราในการปลดปล่อยทิเบต เขาหันไปทางจัวมากับซูเหวิน ถ้าพวกเรามาเพื่อปลดปล่อยทิเบต เราต้องการความช่วยเหลือจากคนทิเบต โดยเฉพาะคนทิเบตที่พูดจีนได้ พวกเขาจะพาเราให้พ้นอันตราย ช่วยเราให้ชนะใจคนท้องถิ่น และช่วยแก้ความเข้าใจผิด พวกเขาช่วยเราหาน้ำ หาที่นอน ที่ตั้งค่าย และช่วยสอนประเพณีวัฒนธรรมของทิเบตให้ด้วย ให้จัวมาเดินทางไปด้วย เธอจะอยู่ในฐานะไกด์และล่าม ทุกคนนิ่งงันกับคำประกาศที่ไม่คาดฝัน แม้กระทั่งจัวมาก็มีสีหน้างุนงง เธอไม่เข้าใจสำเนียงทางชานซีของผู้บังคับกองร้อย ไม่เข้าใจว่ากฎกับหลักการของกองทัพคืออะไร แต่ก็เห็นว่าพวกทหารเลิกมองเธอด้วยความเกลียดชัง ผู้บังคับกองร้อยไม่พูดอะไรอีก แต่สั่งการให้ทหารนำศพเพื่อนไปฝัง แล้วติดเตาทำอาหารเช้า ดับกองไฟ และตรวจอาวุธ ทหารที่ถูกฆ่าเป็นคนขับรถอีกเช่นเคย ทำให้ต้องทิ้งรถบรรทุกไปอีกคัน พวกที่เหลือยิ่งต้องเบียดกันแน่นขึ้นไปอีก ก่อนขบวนจะออกเดินทาง ผู้บังคับกองร้อยจัดการให้จัวมากับซูเหวินนั่งด้วยกันบริเวณด้านหน้า ซึ่งเป็นที่นั่งประจำของเขา เขาบอกว่าจะได้มีที่เพิ่มด้านในให้ทหาร แต่ซูเหวินรู้ว่าเขาอยากให้เธอกับจัวมาปลอดภัย ช่วงแรกของการเดินทาง จัวมาหลับตลอด ศีรษะเด็กสาวพิงไหล่ซูเหวิน พอเธอตื่น ซูเหวินรู้สึกดีใจ ที่เห็นดวงตาของเธอเริ่มมีชีวิตชีวาขึ้น ซูเหวินให้เธอกินอาหารจำพวกแป้งมากขึ้น แก้มของจัวมาเริ่มมีสีสัน ทำให้เห็นใบหน้าอันอ่อนเยาว์และสวยเข้มของเธอ ครอบครัวคุณอยู่ที่ไหน ซูเหวินถาม แล้วคุณจะไปไหน ตาของจัวมาดูโศกเศร้า ขณะที่รถเขย่าไปตามทาง จัวมาค่อยๆเล่าเรื่องของเธอให้ซูเหวินฟัง จัวมาอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี พ่อของเธอเป็นผู้นำครอบครัว และเป็นเจ้าของที่ดินคนสำคัญในเขตบามโช เขตอุดมสมบูรณ์ทางเหนือของลาซา ซึ่งเป็นหนึ่งในเส้นทางเข้าสู่เทือกเขาทางเหนือของทิเบต พ่อของจัวมาเป็นหัวหน้าของตระกูลที่มีที่ดินและทาสมากมาย แม่ของจัวมาตายตอนคลอดเธอ ภรรยาของพ่ออีกสองคนไม่มีลูก เธอเป็นหัวแก้วหัวแหวนของพ่อ ตอนอายุห้าขวบ ชาวจีนสองคนในเครื่องแบบทหารมาพักที่บ้าน พ่อบอกว่าพวกเขามาศึกษาวัฒนธรรมทิเบต